ครับมาแล้วครับนะยาริสตัวท็อปของเราครับ 1.2 Sport Premium นะปี 21 ไมล์แค่ 60,000 ครับนะกับราคา 419,000 ผ่อน 8,000 นะ โจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมเลยครับนะคันนี้สวยๆครับใครอยากได้แค่ติดต่อมา ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลวัดผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะคันนี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ เป็นยาริสhatchback 5 ประตูครับนะ สวยๆ กล้องหน้ากล้องหลังแล้วเรียบร้อย ป้ายทะเบียน 9203 ตัวนะ สวยมากครับนะล้อแม็กปัดเงาสวยๆ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆครับ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ก็มียาริสครับนะตัวเข้าใหม่นะนี่คือสภาพแรกเข้าสวยๆแบบนี้เลยครับนะนี่คือ Toyota Yaris 1.2 Sport Premium ครับนะตัวท็อปสุดของเราปี 2021 ครับนะเลขไมล์แค่ 60,000 ครับนะกับราคา 419,000 ครับนะสามารถฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวดได้โจทย์ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ 8,000 นะผ่อนอยู่ไม่เกิน 8,500 นะเพราะว่าผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ 2.39 ใครเครดิตดีมาหาผมเลยผมมีดอกเบี้ยให้ถูกๆป้ายทะเบียน 3 ตัวครับนะ 320 ครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะใครถูกโฉลกคันนี้ติดต่อมานะครับนะสวยๆตัวท็อปด้วยนะ Sport Premium นะไม่ใช่สปอร์ตธรรมดานะ Sport Premium ตัวนี้บอกเลยว่าสีสวยครับนะด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ LED แล้วเรียบร้อยตัวกระจกนะ ไม่มีรอยหินกระเด็นเลยไมล์แค่ 60,000 เองนะพร้อมกับตัว Daytime ครับนะเป็นแบบ Grinding สวยๆตัวไฟเบรกยังเป็นหลอด multi-reflector อยู่นะเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนครับนะด้านหน้าตัวกระจังเป็นสี piano black มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับนะส่วน ตัวสันเหลี่ยมของฝากระโปรงนะคมๆนี่คือสภาพแรกเข้านะรถเข้าใหม่จริงๆเข้าใหม่ยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะภายในนะเข้าใหม่จริงๆครับนะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะสภาพแบบนี้ครับนะสภาพแรกเข้าล้อแม็กปัดเงาสี two-tone ขอบ 15 แล้วเรียบร้อยครับนะสวยทั้ง4ล้อไม่มีรอยปีนฟุตบาทเลยตัวแก็บระหว่างตัวกันชนนะครับนะ แล้วก็ตัวรถครับนะไม่มีอ้าแน่นอนนี่ครับนะล้อแม็ก นะ สวยไหมผมว่าสวยนะ แจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะล้อเป็น 20 นะล้อเป็นปี 20 แต่ผมดูจากสภาพยางแล้วน่าจะได้เปลี่ยนให้นะเพราะว่ามีการเสื่อมสภาพแล้วเอางี้ละกันคันนี้ผมเปลี่ยนให้4เส้นเลยนะตัวยางเป็นของดันลอปนะยางเดิมนะครับนะก็สีสวยนะภายในครับนะการแต้มสีจากโรงงานครับนะอยู่ครบปกติเหมือนเดิมจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมสวยๆตัวกระจกนะสีดำนะครับเป็นสีดำตัดกับสีเทาดำนะถือว่าสวยถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นสีขาวนะเขาจะเป็นสีพิเศษนะตัวนั้นส่วนมากคนหาสีขาวแต่สีนี้ก็หายากเหมือนกันสีเทาดำนะสีขาวหลังคาเขาจะดำนะแต่สีนี้นะ บอกเลยว่าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะนี่นะสีสวยมือจับ แล้วเรียบร้อยนะตัวกระจกมองข้างไม่มีรอยเฉี่ยวของมอเตอร์ไซค์เลยนี่ครับนะสภาพแจ่มๆแล้วก็มีสเกิร์ตให้ด้วยนะ สเกิร์ตไม่ใช่สเกิร์ตเต็มใบนะเขาเป็นสเกิร์ตกาบนะ สเกิร์ตกาบนะเห็นไหมสีดำด้านล่าง นะสีสวย โอ้โหแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อล้อด้านหลังฝั่งซ้ายครับนะท่อเฟกท่อของเหลวตัวโช้คตัวอะไรนะอยู่ในสภาพดีเลยนะล้อแม็กสีสวยนะ สปริงตัวเบลอเลยเห็นไหม เห็นสปริงด้านในไหมครับ นะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเข้าถึงโอเคไม่เป็นไร ด้านหลังตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว2ตัวนะพร้อมกับสเกิร์ตหลังครับนะเต็มใบมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันตัวสเกิร์ตนี้เป็นของแท้นะเป็นชุดแต่งของ Sport Premium เลยนะครับนะก็สวยๆแบบนี้เขียนคำว่ายาริสครับนะเป็นตัว5ประตูนะคันนี้พร้อมกับกล้องหลังครับนะให้ดูก่อนนี่ครับนะกล้องหลังเลนชัดๆครับ นะ นี่นะ ถุงยังไม่แกะเลยนะถาดรองนะไม่แค่ 60,000 เองครับนะ ฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้ผ่อน 8,000 รายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดนะเงินเดือน 16,000 ซื้อคนเดียวได้จบครับนะ อุปกรณ์เติมลมมีให้ครบครับนะ สวยไหมผมว่าสวยนะก็ตัวสันเหลี่ยมนะหัวน็อตผมบอกเลยว่า คมๆครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนี่ครับนะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะสภาพอย่างนี้หายากครับนะใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วนะไว้ใจแมนน้อยได้ครับนะดูแลทุกเคสประสบการณ์ไฟแนนซ์บอกเลยว่าเหนือโทรมาสอบถามกันได้ว่าตัวเองทำอาชีพนี้ สามารถซื้อรถได้ไหมนะรับสดสามารถซื้อรถได้ไหมเกษตรกรสามารถซื้อรถได้ไหมนะแค่โทรมาปรึกษากันนะครับนะ บอกเลยว่าประสบการณ์นี้เหนือครับปล่อยรถมา100 กว่าคันแล้วครับนะ ส่วนมากนะส่วนมากลูกค้าผ่าน ผมดันเต็มที่ผมให้ไฟแนนซ์แบบโอ้โหแบบ ต้องให้ได้นะพี่นะเคสนี้ขอเคสนี้ขอนะมีให้ผมดันเคสให้ด้วยนะ ในแบบว่า ในสไตล์ผมนะบอกเลยว่าลูกค้าต้องได้รถกลับทุกคนถ้าลูกค้าไปไม่ได้ผมก็บอกตรงๆนะไปไม่ได้เพราะอะไรบอกเหตุผลด้วยแล้วก็ไปทำยังไงในอนาคตถึงจะสามารถออกรถได้นะผมมีให้คำแนะนำด้วยนะครับนะก็สวยๆนะสันเหลี่ยมคมๆนะสันเหลี่ยมคมๆหายากตัวกาบ นี่นะแจ่มๆสวยๆนะ ล้อแม็กสวยๆอย่างนี้เลยนะตัวกระจกเป็นสีดำนะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะนี่ครับนะป้ายสคบนะ 1.2 Sport Premium ราคา 149 นะปี 21 ไมล์ 60,000 นะครับนะ ที่นี่ไม่มีกอไม้แน่นอนผมรับประกันได้นะเพราะอะไรเพชรยนต์คัดรถเกรด A อยู่แล้วครับนะติด1ใน3ของประเทศนะ ติด1ใน3ของประเทศไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C มาขายให้ลูกค้านะไม่ครับนะทำเสียเต็นท์หมดนะครับนะเราเอาเกรด A มาขายดีกว่านะครับนะก็สวยๆครับนะส่วนเข้าใหม่ยังไงนี่ครับนะเบาะด้านหน้าเขาถอดไปทำความสะอาดนะขโมยช่างมาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันนะสภาพของหลังคาสวยๆไม่มีรอยยันมหาอุดเลย นี่ครับนะแจ่มๆตัวเบาะสวยๆนะ นะ ตัวเบาะของเขามีรอยเหมือนรอยลิควิดนะแต่เรามีน้ำยาทำความสะอาดนะ เรามีน้ำยาทำความสะอาดก็ทำความสะอาดนี้เลยมีการ QC ถอดเบาะออกทั้งหมดนะดูดฝุ่นดูดอะไรนะตัวพรมเราก็ได้เห็นนี่ก็อะไรนะแล้วก็ตัวนี้ครับนะ เลขเครื่องนะขออนุญาตปิดไปครึ่งหนึ่งครับนะ เลขเครื่องมีให้ครบปกติเลยนะคมๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเอาตะไบมาเจียเอาอะไรมาเจียนะลูกหมูมาเจียนะแล้วมาตอกใหม่ไม่ใช่นะ คมๆอย่างนี้เลยสวยๆนะ แผ่นกันรอยสแตนเลสนะ304ของแท้ครับนะคาน A บานพับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ นี่เลยสภาพแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ตัวหัวน็อตนะ คมๆคาน B นะคาน B สวยๆอย่างนี้จบเลยพวงมาลัย multifunction ด้วยมาในส่วนของประตูก่อนนะประตูก็เป็นกระจกไฟฟ้าครับนะออโต้ฝั่งคนขับนะเซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ชุด ตัวกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยตรงนี้เป็น soft touch นะลายตะเข็บสีฟ้าถือว่าโอเคตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปถือว่าโอเคนะสันเหลี่ยมนี่คมๆให้ดูก่อน นะแจ่มนะ มาในขนาดฟิล์มประมาณที่ผมดูให้ประมาณ40นะกำลังพอดีนะไม่บางเกินไปไม่มืดเกินไปขับตอนคืนนี่สบายอยู่แล้วนะสบายตาปลอดภัยด้วยนะครับนะแล้วก็ตัวเบาะด้านหน้าครับนะ ก็สวยๆลายตะเข็บสีน้ำเงินนะแจ่มๆนะครับนะ มีช่อง DC 2 โวลต์ให้แล้วเรียบร้อยหน้าจอทัชสกรีนของแท้ครับนะจาก Toyota ขนาด 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยคอนโซลด้านหน้าครับนะไม่มีแบบว่ารอยแดดเลียแล้วก็ตัวยึดขาโทรศัพท์ไม่มีนะครับนะแล้วก็มีกล้องบันทึกให้แล้วเรียบร้อยนะทั้งหน้าและหลังเลยกระจกออโต้ตัดแสงมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในนะจะได้ให้ดูกันนะขออนุญาตนั่งถังครับนะ นั่งถังนะ ไม่เป็นไรนะความลำบาก เพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วกลัวจองไม่ทันกันนะขออนุญาตนะครับ นั่ง แล้วก็สตาร์ทรถนะเป็น push start แล้วเรียบร้อยครับนะแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มครับ โอ้โหเสียงเครื่อง นะ หน้าจอสวยๆครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วเรียบร้อยครับนะระบบถุงลมนิรภัยผิดปกตินะผิดเพราะอะไรนะเขาถอดเบาะถอดระบบเซ็นเซอร์ไปนะก็ขึ้นประมาณนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กเสียบอะไรก็ปกติเหมือนเดิมนะครับนะเลขไมล์แสดงที่ 60,169 กิโลเมตรครับนะ เลขไมล์สวยๆขออนุญาตผ่อนเสียงเพลงครับนะอย่าท่องติดลิขสิทธิ์นะ top speed ให้มา220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะรอบที่ 8,000 รอบถือว่าโอเคนะพวงมาลัย multifunction นะสภาพนี้สวยๆนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะเป็นพวงมาลัย3ก้านครับนะแจ่มไหม แจ่มนะหน้าจอครับนะ touch screen นะครับนะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นี่นะ Apple CarPlay Android Auto นะ Bluetooth นะ USB iPod ครับนะก็ถือว่าโอเคนะให้มาดีนะครับนะแล้วก็มีกล้อง ให้ด้วยนะขออนุญาตกดครับนะนี่ครับนะ มีกล้องให้แล้วนะกล้องหน้าหลังเลยนะครับนะกล้องบันทึกหน้าหลังเลยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะนู่นด้านหลังเห็นไหมครับนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ตัวกระจกนี้เป็นระบบตัดแสงแบบออโต้ ปุ๊บแบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะก็สามารถกดเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลย นี่ครับนะตัวไฟนะสวยๆใช้งานได้ปกตินะ เปิดมานะ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่ง นะไม่แค่ 60,000 ครับกับราคา 419 นะ 419,000 นะฟรีดาวได้นะลูกค้าเครดิตดีมาหาผมเลยฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้ สวยๆงี้หายากครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะระดับแรกก่อนเลยนะลูกค้าชอบดูนะฝากระโปรงนะ นี่นะต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ครับนะหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบแบบนี้นะทั้งบนและล่างครับนะสันเหลี่ยมคมๆนะรอยซิลิโคนต้องเอาเล็บจิกดูได้นะมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับนะก้มดิ่งมาแข็งๆนะจำไว้เลยเสมอว่าคันนั้นเคยมีการถอดไปทำนะ นี่ครับนะ สวยๆหายากนะนี่ นะขาหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ นี่นะความรับประกันแล้วก็ตัวห้องเครื่องครับ ให้ดูก่อนนี่ไม่มีรอยคราบของน้ำมัน เยิ้มเลยนะไม่มีนะ ประเก็นซีลอะไรต่างๆอยู่ในสภาพดีครับนะ คันนี้ไม่แค่ 60,000 เองนะไม่แค่ 60,000 เองนะ แล้วก็ราคาป้ายแดง 700,000 นะลดลงมาเกือบ 300,000 นะครับนะผมว่าซื้อมือ 2 ใช้เถอะครับนะถ้าเป็นรถคันแรกก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถคันนี้ครับแบตเตอรี่เขียวเรืองฤทธิ์ขนาดนี้นะก็ เกินปีครึ่งเราเปลี่ยนให้ครับนะไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปี แล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเคนะผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ด้วย ลูกค้าไปนับหนึ่งใหม่ได้เลยนะครับนะไปนับหนึ่งใหม่ได้เลยนะ ก็แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีเหมือนกันสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆอย่างนี้ครับขอย้ำอีกทีนี่คือ Toyota Yaris Hatchback ครับนะ5 ประตูนะ 1.2 Sport Premium นะครับนะปี 21 ครับนะเลขไมล์แค่ 60,000 ครับกับราคา 419,000 สามารถฟรีดาวน์ได้นะผ่อนอยู่ 8,000 ไม่เกิน 8,500 ประมาณนี้เลยนะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยครับนะ3 2ดิ 2.39 นะครับนะโอเคครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ